ถ้าเราจะเริ่มต้นชีวิตได้ดีเนี่ย เราต้องคิดว่าชีวิตมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เริ่มต้นใหม่ การปล่อยเรื่องราวต่างๆเนี่ย จริงๆมันอยู่เพียงแค่ คลิกคลิกเดียวเอง เพียงแค่ว่าเราต้อง ตัดสินใจนะ มันผ่านไปแล้ว เราต้องเข้าใจอ่ะ เราต้องเข้าใจว่ามันผ่านไปแล้ว มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เราจะเอามา ฉายซ้ำๆอีก นะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะกลับมาตรงนี้ได้คือเราต้องมี willing มีความตั้งใจ ตั้งใจว่าวันนี้เราจะเริ่มต้นใหม่ละ เราจะเรียนรู้ใหม่ละ เราจะพัฒนาใหม่ละ แล้วสมองเรามันก็จะปรับพื้นที่ว่างสำหรับการพัฒนา เราเพียงแค่กลับมาใหม่ แล้วก็เล่นโปรแกรมใหม่ที่เราอยากสร้าง ที่เราอยาก create ที่เราอยากเป็น ที่เราอยากทำ เนี่ยมันก็จะค่อยๆชิป ที่สมองของเราไปเรื่อยๆ เมื่อกี้เพื่อนเราบอกว่า วิธีการปล่อยวางเนาะ วิธีการปล่อยคิดเป็นคนคิดมากนะ เป็นคนคิดมากดีนะ ถ้าคิดในเรื่องที่สร้างสรรค์พาตัวเอง จริงๆชีวิตเราอ่ะมันง่ายมาก แต่มนุษย์เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งที่ฉลาดมาก มนุษย์เป็นสัตว์ที่ฉลาด แต่มนุษย์ก็ใช้ความฉลาดของตัวเองในทางที่บางทีไม่ค่อยถูกต้อง มนุษย์เป็นสัตว์ที่ต้องคิด เพราะมนุษย์เป็นเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ที่มันเกิดการพัฒนามาเยอะ เวลาที่เราจะแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ย เราต้องเห็นธรรมชาติของตัวเอง ถูกต้องไหม ถ้าอย่างวันนี้เราบอกตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้เราเป็นคนคิดมาก ใช่ไหม วันนี้เราเป็นคนคิดมาก เราก็จะไม่เห็นข้อดีของการคิดมาก เพราะฉะนั้นการเรียนจิตวิทยาความสุขกับคุณแนนเนี่ยนะคุณแนนจะให้ทุกคนฝึกตัวเอง ให้มองเห็นปัญหาตรงนี้ว่ามันมีข้อดีอะไรบ้าง วันนี้เราเป็นคนคิดมาก เห็นไหม แล้วถ้าเราเป็นคนคิดมากในเรื่องดี ถ้าเราเป็นคนคิดมากนะ คิดเยอะในเรื่องของการวางแผนชีวิตตัวเองล่ะ โอ้โห ชีวิตเรามันจะเปลี่ยนไปอีกขวามือเลยนะ แต่ถ้าวันนี้ว่าเราเป็นคนคิดมาก ในเรื่องของสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์ เรื่องของสิ่งที่มันจบไปแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันติดอยู่ตรงความคิดตรงนั้น เห็นไหม พอเราปรับ mindset เมื่อไหร่เนี่ย ชีวิตเรามันจะไปอีกทางหนึ่งทันที ตรงนี้เก็ตไหมคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เข้ามาหา ตัวเองเนี่ย ให้มองเลยว่ามันมีข้อดีอะไร มันมีข้อดีอะไร พยายามมองเห็นข้อดีในปัญหา ใครที่สามารถมองเห็นข้อดีในปัญหาได้เนี่ย เราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างเลย